รางวัลสุดยอด สิบ จอมยุทธการตลาด อันดับที่ สี่ บริษัทนครชัยแอร์ จำกัด
ในช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณเครือวันวงรักมิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนครชัยแอร์จำกัดให้เกียรติด้านบนเวทีค่ะ
สุดยอดมากๆนะฮะวงการรถทัวร์ไทยเจอนครชัยแอร์เข้าไปทุกคนนี่ต้องอึ้งบอกเลยชื่อเสียงโด่งดังมายาวนานนะครับแล้วก็สร้างความประทับใจทุกระดับประทับใจต้องบอกแบบนี้จริงๆ
ค่ะถือเป็นบริการรถทัวร์ที่ถือว่ามีมาตรฐานสูงนะคะแล้วก็มีการบริการที่เป็นเยี่ยมแล้วก็ขึ้นชื่อเลยนะคะว่าเป็นรถทัวร์ในระดับพรีเมียมค่ะนอกจากนั้นนะคะทางนครชัยแอร์ยังมีการวางแผนขยายธุรกิจเพื่อรองรับการเปิดอาเซียนด้วยนะคะ
ครับ ครับผมเรียนเชิญคุณเครือวัน พูดอะไรสักเล็กน้อยครับ
ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณอสมทแล้วก็คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ด้วยที่ได้จัด กิจกรรมดีๆอย่างนี้เพื่อให้กำลังใจกับ ธุรกิจที่ได้ทำการตลาดกัน เรียนเรื่องนครชัยแอร์สักนิดนะคะ น่าจะใช้เวลาน้อยกว่าดร.กฤษค่ะ <laughs> นครชัยแอร์เป็นบริษัท เดินรถโดยสารประจำทางที่ทำธุรกิจเพื่อสังคมมายาวนานมากกว่า ยี่สิบแปด ปีค่ะ ใน ยี่สิบแปด ปีที่เราทำมาเป็นธุรกิจที่ถูกควบคุมราคามาโดยตลอด เรียกว่ามี margin น้อยมาก ดังนั้นนครชัยแอร์ไม่มีฝ่ายการตลาด นครชัยแอร์ได้รับรางวัล สุดยอดกลยุทธ์การตลาดนี่เราก็เซอร์ไพรส์มากค่ะ ขอขอบพระคุณที่ให้เกียรตินครชัยแอร์นะคะ ก็เรียนว่าถ้าได้รับรางวัลก็น่าจะเป็น ผลงานของทีมงานนครชัยแอร์ทุกคน ที่ยืนหยัดสร้างผลงานที่ดีตอบสนองความต้องการของประชาชนผู้มีรายได้น้อยทั่วไปในประเทศไทยค่ะ สำหรับนครชัยแอร์ที่ไม่มีฝ่ายการตลาด เราเองยังสามารถสร้างสรรค์ผลงานนี้ได้ด้วยความ ภาคเพียรตั้งใจที่จะทำกิจกรรมเพื่อสังคม ทั้งในส่วนของดูแลทีมงานดูแลลูกค้าแล้วก็ดูแลสังคมเล็กๆน้อยๆที่เราสร้างสรรค์มาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานบำบัดน้ำเสียแยกขยะซึ่งเราทำมาทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ปีนะคะ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าจะเดินทางครั้งใดคิดถึงนครชัยแอร์นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณนะฮะ
น่ารักด้วย
คุณเครือวัน